แบบนี้หรือเปล่าที่คุณตามหา Hyundai H1 Grand Starex Vip กับงานติดตั้งจอ Android ระดับพรีเมียม พร้อมชุดอัปเกรดระบบเสียง High-End ทำให้คุณและครอบครัวเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง ปลอดภัยด้วยกล้องมองถอยหลังพร้อมเส้นบอกระยะ จอ Android สเปคแท้ตรงปกความคมชัดระดับ โฟร์ เค ให้คุณภาพ สวยและเสียงดีด้วย ดี เอส พี สามสิบ แบนด์ อี คิว พร้อมการปรับแต่งเสียงที่ได้เต็มรูปแบบตามสไตล์คุณ รับประกันสินค้านาน สอง ปีเต็ม กล้องบันทึกหน้าตรงรุ่นสำหรับ Android ดูผ่านแอปพลิเคชัน ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เรามีห้องทดสอบเสียงจริงก่อนติดตั้ง เรามีทีมงานมืออาชีพคอยให้บริการ พร้อมตอบทุกคำถามโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก ยินดีครับ